เอ้ยวันนี้ในเกม Granny Chapter 2 ภาค 2 มันมีอีกคนหนึ่ง คือคุณตาใช่คุณตา มันเรียกว่า Grandpa แต่และ มันเป็นสามีของ Granny ใช่ แค่นั้นแหละ ไปเล่นเลย ผมจะเล่นโหมด normal เลย อันนี้ก็รู้วิธีการเล่นแล้ว มีตั้งหลายแบบแต่ยกเว้นอันหนึ่งคือคุณตาถึงจะไม่ยิน แต่ก็นึ่งตีปากเหมือนเดิมโอ้โหมันแตกต่างตรงไหนอะแบบมันไม่ยินเลยแตกต่างกันนั่นแหละ คือคุณยายได้ยิน แต่คุณตาไม่ได้ยิน วันแรก โอเค ต่อไป เราจะต้อง ไปทางไหนวะเนี่ย เอา ทาง เอ๊ะ เหี้ยอะไรวะ แล้วนี่ก็ อันนี้มันอะไรเนี่ย ต้องการแผ่นล็อกคีย์ รถกลายเป็นหนีเรือใช่ไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มี ต้องการพวงมาลัย สตาร์ทรถไม่ได้ ไอเวน นี่ไง ต้องใช้ sparkle แล้วก็แก๊สโซลีน โอ้โห คุณตา คุณตานี่เนียนเหลือเกิน ทำเกือบผมรู้ตัวได้ ขอบคุณทั้งตานะ นั่นไงคุณปัดจริงด้วยไอ้ ปิดประตู เออ ซ่อน มึงร้องอะไรของมึงวะคุณตา โอเค เฮ้ยคุณตาไปละ ไอเวนคุณยายมึงก็มาอีกเหรอ น่าจะไปแล้วมั้ง แล้วคุณยายจะวางกับตรงนี้ป่ะเนี่ย โอ้โห ยายก็วางกับดักตรงนี้เลย เฮ้ย เมื่อกี้กูโดนหลังใช่ไหมเนี่ย กูยังไม่ถึงไหนเลย วันนี้วันที่2สุดยอด เข้าไปดูโอ้ยเฮียเอ้ย แม่งต้องรับชะตากรรมจากไอ้เกม บ้าเนี่ยเลยเหรอ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย กล่องต้องใช้โครบาร์ในการงัด ใช่ อือหือ มันแหลมชิบหายเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอเคเข้าใจแล้วมันแบบ ถ้าเกิดกู game over น่าจะโดนทักมันทรมาน ตรงนี้แน่นอนเลย เอ๊ะ โอ้โห มาทั้งคู่เลย สุดยอด ขอบใจมากทั้งตาทั้งยาย ทั้งตาทั้งยาย กูต้องหาของแล้วเนี่ย ไม่งั้นกูซวย ไม่มีอะไรเนี่ย ไอ้นิงสตันกัน โอ้ นี่ไง ไอ้บ้านี่ อุ้ย อันนี้ไงที่เราต้องการเนี่ย เปิดเพลง เนี่ยก็ นี่ก็ไม่มี อะไรเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ไม่รู้คุณยายจะมาป่ะเนี่ย ไอ้เวน มีลูกคุณยายด้วย แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย นี่เหรอ นี่มันต้องการไกลวะ มึงไม่ต้อง โดนหัวเต็มๆ ไอ้นี่อะไรเนี่ย ตองคุณตาสลบไปแล้ว1 นาที Security Key โอเค นี่ อันนี้อะไรกุญแจเรือ เดินเหยียบไปเลย ต่อไปหยิบโคบาก่อน ที่แบบกูเจอแล้วข้างล่างนั่นแหละ ไปเลยคุณตา กลับไปอยู่ที่มนุษย์ไม่ควรอยู่ มัน เอ้ยวะเนี่ย ไอเวน นี่ไง ที่เราต้องการแหละแต่ ด้านหน้าประตูล่ะ มันใช้ อะไรวะงัดได้ปะเนี่ย โอ้โหกระจกหายไปแล้ว นี่ โอ้ยนี่งัดได้ โอเค กูเริ่มเข้าใจแล้ว มันอยู่ไหน โอเค ไม่ต้องพูดมาแล้ว คุณยายมันอยู่นี่ คุณหยิบก่อน เออ นี่เอา โดนเขนช่องว่างเฉย อย่างน้อยก็ หยิบสิเฮียหยิบ โคบาก่อนว่าเนี่ยมันงัดได้เนี่ย อันนี้งัดได้ปะเนี่ย งัดไม่ได้วะ ไอ้เนี่ยล่ะ แก๊สโซลีน หยิบอันนี้ก่อน ชิก้านี่เนี่ย โอเคกูได้ของดีแล้วกูได้ของดีจากพวกมึง ที่แบบ ลูกตะกรุดจากเข้าป่า มึงมาเลยคุณยาย ยิงหัวโอ้ ไอ้เหี้ยยิงแรง โอ้โหโอ้โหยิงโคตรยิงแรงไอ้เหี้ยยิงโคตรแรง สลบไปเลยนานๆมึงอะ ขอให้ไปอยู่สู่สุคติเลย บายคุณตา อะไรเนี่ยเลยเนื้อ เนื้อ <laughs> เนื้อไปทำอะไรวะ โอเค นี่คือก็ต้องเจอกับไอเด็กเปรตเหรอ ไป อะไรวะ กูต้องเอาอะไรเนี่ย เอาประแจก่อนไหม ประแจมันไว้ทำอะไรได้ ประตูเปล่า ไม่น่า ไม่ได้อะมันปกติเวอร์ชันนี้มันไม่ใช้กับประแจในประตูหรอก นี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยงานได้ และ โอเค อันเนี้ย มันต้อง ให้เด็กเปรตดิ เฮลิคอปเตอร์ แม่งเด็กอย่างเล็ดอร่อย แม่ง เอ้า แม่งสั่งกัน ใครสั่งกันยิงวะ โอเค ยิงหัวตุ้ง ยิงโจร หยิบหยิบ เอ้าแม่งอยู่ข้างล่างมึงมาเลย โอ้ยิงหัว กูยิงแต่หัวจริงดิไอ้เหี้ยโคตรปั่นว่ะ เก็บกระสุน โอเคทำการกันไกล กันไกล แบบมันไม่ให้เราตัดตรงหน้าประตูฮะ มันไม่ให้เราตัดตรงหน้าประตู มันให้เราตัดที่อื่นเนี่ย ที่เหมือนกับอะไรวะ ที่แบบเราต้องเสียบหน้าประตูเสร็จแล้วก็เสียบโอ้อันนี้ตัดละ ไอเวนคุณยายแม่งฉลาด เอ้า อะไรวะ โฆษณาไอ้เหี้ย วันที่ 3 สุดยอดเลย เอาใหม่ ตอนเนี้ยเอาใหม่อีกรอบ เพราะว่าผมไม่ทันตั้งตัวเลย มึงมาเลย กูมีปืน โอ้โห ยิงหัวแบบ โอ้โห เอ็กช็อตไปดิมึง เอ็กช็อตตัวสลบนาน กลับไปเอานี่ มี อุ้ย มีคันโยกด้วยว่ะ แล้วมีกระสุน และนี่คือกูต้องยิงใช่ไหมเนี่ย เออ นี่แหละ แล้วมันคืออะไรอ่ะ โอ้โห ต้องการตัด โอเค อย่างน้อยก็เอาไอ้นี่พอดีเลย แม่งกูโดนกระแทกง่ายๆเลย ไปเลย เฮ้ย เซฟคีย์ โอเค สงสัยว่าน่าจะเปลี่ยนช็อตเล็กน้อยแล้วแหละ เออ มาเลยคุณยาย พร้อมอะไรก็เชิญ เอ้ย เอา คุณยายน่าจะไม่ฟื้น แต่กูเตะเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โต๊ะวิญญาณหลอน โอ้ย มาละ ตา เฮ้ย ติ ติ ไอเวนนี่ติ เอ้ย กูตา มึงบักคัก โอ้ย นอ ไอ้เหี้ย มันก็ไปเป็นปก โอเค กูนี่หัวโยกโยกเลย ล็อกคีย์ สุดติ่ง ติอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้คราวหน้า คุณยายอยากเกิดตรง ฉันคิดว่าคุณยายส่วนใหญ่มันจะเกิดห้องเนี้ย ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ ดิ แล้วกูทำไมมันกระตุกวะ โอเค ไปตรงนี้อะ หรือเปล่า แม่งมาทั้งคู่เลยเว้ย แม่มึงจะระเบิดกู จุดระเบิดก่อน โอเค แต่แค่อันหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้อะไรวะ ไอ้สักอย่างนั้นน่ะ ต้องการล่อ เออบีแดดขี่แล้ว โอ้โหแตกคู่เลย สุดยอดแตกคู่ ตายกันหมด นี่อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอ Door Handle เท่านี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ กูโยนระเบิดใส่มันหน้าปึ้มเรียบร้อย โอเค เฮ้ยทำไมมันกระตุก เนี่ยเหรอ เออ นี่ไง แล้ว master key เนี่ยเปล่า นี่คือกูใช้แผ่นล็อกคีย์เนี่ยนะ มีรถด้วย รถอันภาคแรก จบ จบอย่าง easy ไม่เอา
พูดจนกว่าทุกคนจะลองไปโหลดมาใช้ดูกับแอป Litmatch
ไอ้เหี้ยโฆษณา แม่เกมที่จบได้อย่าง easy และสบายใจ เออ เพราะว่าคุณตานี่เขาว่าปัญหา เพราะว่าทั้งตาทั้งยายนี่คอมโบล้วนๆเลย